กลับมาอยู่ในรายการมือโปรโชว์ปรุงนะครับกับเชฟประจวบแล้วก็เท็ดดี้เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมมั่นใจเลยครับว่าพบกับเราสองคนเนี่ยจะมีทั้งเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับนะครับที่จะช่วยยกระดับรสชาติอาหารให้เป็นแบบมือโปรกันเลยแหละครับและแน่นอนนะครับวันนี้อยู่กับเชฟประจวบทั้งทีเมนูของเราคือเมนูอะไรครับเชฟ
แกงกะหรี่หอยแมงภู่อบชีส
อ่าเชฟอยู่ช่วงนี้เชฟฟิวชั่นน่ากินมากๆเลยแต่สองอย่างนี้มารวมกันได้ยังไงครับเชฟ
<laughs> ครับ ก็สมมติเราทำผักขมอบชีส
ครับ
เราจะเปลี่ยนเป็นซอสเคอรี่กะหรี่อะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้
อ่า โอ้ คือถ้าเราเข้าใจในเรื่องของหลักการและการเอาเครื่องเทศหรือว่าพริกแกงต่างๆมาประยุกต์ใช้อันนี้ทำได้เลย
ใช่ ใช่ แต่วันนี้เราก็จะทำเป็นลักษณะไทยแล้วก็ไปเสิร์ฟแบบมันก็ชาวต่างชาติ
อ่า ได้เลยครับคุณผู้ชมครับแต่เชฟครับถามนิดนึงครับเชฟตัวหอยแมลงภู่เนี่ยพูดถึงเนี่ยการที่จะได้ตัววัตถุดิบอันนี้มาเนี่ยให้มีคุณภาพวิธีการเลือกหอยก็อย่างหนึ่งแต่เคล็ดลับในการที่เราจะต้องมาทำความสะอาดเขาเชฟทำยังไงครับ
ครับ ครับ เอ่อส่วนใหญ่เราก็จะล้างผ่านน้ำแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปิดน้ำแล้วก็แช่เพื่อลักษณะให้เหมือนกับความเค็มมีปฏิกิริยาของหอยเนี่ยมันจะอ้าเปลือกและไอ้พวกทรายพวกอะไรที่มันเกาะติดหรืออะไรมันก็จะร่วงลงมาในน้ำ
โอเคนี่คือเป็นเทคนิคนะครับคุณผู้ชมในการเตรียมตัวหอยแมลงภู่นะครับให้ไม่มีตัวทรายไม่มีตัวอะไรอย่างนี้ออกมาแล้วก็ตัวกลิ่นเนี่ยของเขาก็จะหายไปครับ
ครับ อ่าฮะ โอเค อ่าแล้วอีกข้อหนึ่งก็อย่างสมมติว่าบางทีเราจะแคะเขาออกยากเนี่ยอันนี้คือลักษณะมันสดแต่ถ้าเราไปเจอที่แกะง่ายดึงปึ๊ดดึงปึ๊ดอันนั้นคือหอยที่ตายแล้ว
อ่าโอเคนะครับดังนั้นสำคัญตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเลย
ใช่
นะครับนะเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกกันเลยนะครับนี่นะฮะคุณผู้ชม
ครับ
หอยแมลงภู่อย่างที่เชฟประจวบบอกเลยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำตัวหอยแมลงภู่ของเรานะครับไปใส่ลงในหม้อแบบนี้เลยแต่เชฟวันนี้คือเราไม่ได้ต้มไม่ได้ลวกเชฟจะทำเป็นวิธีไหนครับเป็นเคล็ดลับเหรอครับเชฟ
ครับ คืออันนี้ก็คือการทำงานจากประสบการณ์หอยแมงภู่ปกติถ้าเราไปซื้อตามตลาดเขาก็จะลวกน้ำเป็นหม้อๆแต่นี่เชฟก็จะใช้น้ำแค่ส่วนนี้ได้เห็นวิธีที่ว่าเราทำให้หอยเนี่ยเปิดอ้าแล้วก็ความหวานของน้ำเนี่ยมันยังอยู่ในตัวของเขา
อืมก็คือเทคนิคของเชฟนะฮะก็คือใช้น้ำเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นที่สำคัญได้รสชาติของตัวอาหารทะเลแบบเต็มๆเลยนะครับอย่างนั้นกระทะร้อนๆแบบนี้ใช่ไหมเชฟ
ครับ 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 โอเค อันนี้เราก็จะมีของที่ดับคาวหรือดับกลิ่นหรือสมุน่ไพร
อาเป็นสมุนไพรนะครับโหระพานะครับตะไคร้นะครับก็มีข่านะครับ
อ่าฮะ ครับ
อ๋อมีใบมะกรูดด้วยจากนั้นใส่หอยแมงภู่ที่เราทำความสะอาดแล้วลงไปเลยนะครับนี่แบบนี้เลยนี่กระทะร้อนๆแบบนี้เติมน้ำลงไปครับ ปิดฝาเลยครับเพียงเท่านี้
ก็อยู่ประมาณสักสามนาทีโดยประมาณหรืออาจจะสี่นาทีแล้วก็อ่า
เอาละครับได้แบบนี้ปุ๊บนะครับพอหอยของเราสุกเรียบร้อยก็จะแยกฝากับแยกเนื้อออกมานะครับแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อน
ครับ ครับ
จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของแกงกะหรี่พร้อมๆกันนะครับ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเตรียมในส่วนของหอยแมลงภู่เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญเลยที่
ครับ
chef บอกว่าอันนี้มันเป็นหลักการง่ายๆนะถ้าเรารู้วิธีการทำครีมซอสกับครีมชีสแล้วเอาตัวเครื่องเทศหรือพริกแกงมาใส่ก็ได้เลยนะครับอันนี้เรากำลังทำตรงนี้อยู่เลยก็คือตัวซอสแกงกะหรี่ที่จะเอามาอบหอยแมลงภู่นะฮะนี่ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาผัดในส่วนของตัวพริกแกงให้เขาหอมก่อนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องผัดเนี่ยก็แนะนำน้ำมันคุณภาพดีขวดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมน้ำมันรำข้าวตรามรกตนะครับจริงๆแล้วขวดนี้ได้ทั้งทอดและผัดเลยนี่
ใช่ถูกต้อง ซอสแกงกะหรี่ครับ ใช่ครับ
พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับหอมใหญ่นะครับหั่นเต๋าเล็กๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม สังเกตว่าวันนี้เนี่ย chef จะเอามาทำเป็นซอสที่ราดอยู่บนตัวหอยแมลงภู่นะครับ chef บอกว่ามีพริกสามสีด้วยนะครับมีสีเหลืองนะครับ
ครับ
สีแดงแล้วก็สีเขียวแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือได้ความสวยงามแล้วก็พอเขาสุกปุ๊บเขาก็จะหวานๆนะ
แล้วได้รสชาติด้วย
chef เนาะ
ครับ
เอาละครับหลังจากผักที่เราใส่นะครับเริ่มสุกเนี่ยสังเกตฟุบๆแบบนี้นะครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยของเราในวันนี้นะครับน้ำพริกแกงกะหรี่ตราโลโบนะครับพริกแกงเขาเนียนละเอียดแบบนี้เลยเอามาทำซอสแบบฝรั่งเนี่ยได้เลย
ครับ
chef เพราะเขาเนียนละเอียดแบบนี้เลยนะฮะผัดแป๊บเดียวหอมเลยนะหลังจากผัดจนเข้ากันนะครับคุณผู้ชมตามด้วยกระป๋องนี้เลยครับทีพอตนมข้นจืดแถบชมพูนะครับนี่ต้องบอกว่ากระป๋องนี้นะครับทำเบเกอรี่ก็ได้ทำอาหารก็อร่อยนะครับคุณผู้ชม
ได้ได้เลย
จากนั้นนะครับตามด้วยแป้งข้าวโพดละลายน้ำนิดนึงนะครับเพราะอยากให้เขามีความข้นใช่ไหมครับ chef
ครับ
หลังจากใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำแล้วนะครับตามด้วยเนื้อหอยแมลงภู่ที่แกะไว้นะครับนี่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบทานแบบเหมือนกับเป็น snack อ่ะก็คือแบบว่าเดินทานอะไรเงี้ย
เป็นอาหารทานเล่น appetizer
เราก็จะใส่ในเปลือกเอาชีสโรยแล้วก็อบ
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเรียงใส่ตัวฝาแล้วก็โรยชีสอบนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้ฝาเปลือกฝาหอยแมลงภู่นะครับแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เอาเนื้อหอยของเราวางลงไปเลยอ่ะซอสฉ่ำๆหน่อยนะ chef นะ
ครับ
นี่ เอาละครับจากนั้นนะคุณผู้ชมเราจะมีมอสซาเรลล่าชีสนะครับนี่ เป็นท็อปปิ้งนะครับโปะด้านบนเลย ระหว่างนี้นะครับเราได้มีการเปิดเตาอบไว้แล้วนะครับก็คือเป็นการ warm เตานะฮะคุณผู้ชมไฟประมาณสองร้อยองศาเซลเซียสนะครับได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเท็ดดี้กับ chef ประจวบจะเอาตัวหอยเข้าอบนะครับให้ชีสเขาเกรียมแล้วก็ละลายแล้วก็มาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมกินพร้อมๆกันครับ
พร้อมเสิร์ฟ
โอ้โห คุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่ไม่ใช่การทำแกงกะหรี่แบบธรรมดาเลยนะครับแต่เป็นการทำแกงกะหรี่แบบมือโปรเลยนะครับเนี่ยแหมออกมาน่าทานแบบนี้เลยนะครับกับเมนูแกงกะหรี่หอยแมลงภู่อบชีสนะครับ